<laughs> ป๊าดพี่น้องนี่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 
โอ้ย อันนี้ไข่ไข่
นี่เห็ดระโงก
ไข่
พ้อเห็ดระโงกหมู่หนึ่ง
โอ้ยได้แกงแล้วเฮา
นั่นนั่นนั่นพี่น้องป๊าด
เคลียร์เบิ่งไข่มัน
พี่บานเลยครับพี่น้อง
เคลียร์เบิ่งไข่มัน
นี่ครับพี่น้อง เอ้าพี่น้อง เห็ดบวกเห็ดบวก นี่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 ลุงจักพ้อเห็ดปวกอีกแล้วเอ้ยพี่น้องใส่ใส่ขุดขึ้นเบิ้ง
เดี๋ยว
เบิดนี่พี่น้องจักอีหลีพี่น้อง <laughs> นี่ผู้ใดได้เห็ดปวกนี่ ถือว่าโชคดีคักเด้นี่นี่สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้องหาเก็บเห็ดในโคก นี่ครับหมองนี้ก็เป็นโคกเข่งครับ เขาเอิ้นโคกเข่งพิกัดกับตำบลเวียงชัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องมื้อนี้ก็หาอยู่หากินหาเก็บเห็ดนะครับ เดี๋ยวสิหมานบ่หมานจังไดสิได้บ่นะครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้เฮาก็ได้ย่างเข้ามาในโคกแล้วพี่น้อง บรรยากาศในโคกครับ ช่วงนี้ก็ตอนเช้าหกโมงเช้านะครับก็สิร่มรื่นเย็นจักหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวไปชมกัน เห็ดก็สิออกนำป่านำโคกแบบนี้แหละครับนี่อยู่ที่ว่าผู้ใดหาเห็น <laughs> ห้อยคนกวดกับแป้นเติดพี่น้องเอ้ยเป็นไหนทางพุ่น
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเห็ดระโงก
เฮ้ยเห็ดระโงก
เห็ดระโงก
ใสใสใส
นี่
<laughs> ป๊าดพี่น้องนี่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 
โอ้ย อันนี้ไข่ไข่
นี่เห็ดระโงก
ไข่
พ้อเห็ดระโงกหมู่หนึ่ง
โอ้ยได้แกงแล้วเฮา
นั่นนั่นนั่นพี่น้องป๊าด
เคลียร์เบิ่งไข่มัน
พี่บานเลยครับพี่น้อง
เคลียร์เบิ่งไข่มันเห็ดระโงกเหลือง
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นพ้อเห็ดระโงกหมู่หนึ่ง
โอ้ โอ้โอ้ขาขา
นี่นี่นี่ครับโอ้นี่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 เก็บเก็บนำกันพี่น้องพ้อหมู่หนึ่งกำลังกำลังบานบานตุ้มตุ้มดีดีๆจักหน่อย
โอ้
นี่ครับเห็ดธรรมชาติเลย
เห็ดระโงกเห็ดระโงก
พุ่นพุ่นพุ่นทางพุ่นกะตุ้มบักใหญ่หนึ่งพุ่น
เออ
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหยียบเด้อพุ่นพุ่นพุ่น
พี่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 น้องเบิ้งกำลังเป็นไข่จุดปุดจิตปิดอยู่ครับนี่ นี่พี่น้อง
พุ่นพุ่น
นี่นี่นี่
นี่สองดอก
โอ้นี่ครับเห็ด
ฮะเฮ้ยมาเบิ่งนี่นี่ไข่ขาวนี่
<laughs> พุ่นอีก <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่นี่นี่ไข่ขาวไข่ขาว
ใส่
นี่นี่นี่ไข่ขาว
นี่กำลังเป็นไข่ขึ้นครับพี่น้อง
เคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่ง
เดี๋ยวเฮาก็สิสิกวดเบิ้ง โอ้เห็ดเห็ดเห็ดระโงกพี่น้องเห็ดระโงกนี่กำลังเป็นไข่เลย นี่ครับ เก็บสดๆจากธรรมชาติเลยพี่น้อง <laughs> ของแท้ครับของแท้มันหมานครับมื้อนี้นี่ครับหาอยู่หากิน
โอ้ย กลัว
นะใส่กระตาไว้
ค่อยๆ
นี่เบิ่งดีๆเด้อพี่พี่พี่เฮ้ย
เออคุณ
พี่พี่น้องโอ้ย <laughs> ใส่นี่พี่น้อง
นี่พี่พูนพูนพูน
พุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่
นี่นี่เฮ้ยนี่นี่นี่
เบิ
นี่
ดพี่น้องพุ่น
นี่ นี่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่นี่
<laughs> นี่นี่มาเบิ่งทางพี่
นี่เหยียบไปเฮ็ดหยังนี่
พี่ อันนี้เห็ดระโงกขาวพี่น้องมาเบิ่งนี่ นี่ครับ นี่แหละครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติเพิ่นสร้างสรรค์ให้เฮาครับพี่น้อง นี่เฮาก็สิเก็บสดๆเลย
อู้ มาเด้อมาเลย
นี่พี่น้องป๊าดงามอีหลีครับ เบิ่ง <laughs> นี่ให้พี่ให้น้องชมสดๆจากโคกเลยนะครับ เห็ดระโงกพี่น้องเห็ดระโงกฝนก็ตกมาเทื่อหนึ่งนะครับสองเทื่อนี่ตอนนี้เฮาก็ได้แกงบักใหญ่แล้วนะครับ
เดี๋ยวเฮ้ยมันอยู่เสือมันอยู่อ้อมโพ้น
นี่กำลังเป็นไข่ก็มีครับพี่น้องนี่เป็นไข่นี่เฮาก็ต้องเก็บเอานะครับขันเฮาบ่เอาคนอื่นก็มาเอาพี่น้อง นี่คันพ่อหมูมันนี่พุ่นได้แกงใหญ่แล้วครับพี่น้อง
นี่ นี่
พุ่น
นี่
พี่อีกพี่อีกนี่นี่หน่วยหนึ่ง
กำลังจุดปุดขึ้น
เออ
นี่หน่วยหน่อยมัน
นั่นพี่น้องได้หลายครับนี่พ่อหมูเดียวเด้ครับนี่
เฮีย เฮียเบิ่งเลย
เพิ่นก็ต้องมีหลายๆแหละครับอยู่หมองนี้นี่ครับธรรมชาติเพิ่นสรรสร้างมาให้เฮาพุ่นทางพุ่น
หน่อย นี่เฮียเบิ่ง
เอาอยู่หมองเดียว <laughs>
เฮียเบิ่ง
นี่แหละครับเฮาเคลียร์เฮาก็สิปกไว้จังซี่แหละครับ เดี๋ยวก็เพิ่นก็สิมีเชื้อมีเชื้อให้เกิดอีกยามฝนตกมาพุ่นพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศน้ำโคก <laughs> พ่อเห็ดระโงกหมู่หนึงไว้หั่นนี่เฮาก็หาเลาะไปน้ำโคกน้ำปลาจังซี่แหละครับ พี่น้องนี่บรรยากาศ
โชคดีก็เห็น
อืมแล้วแต่ไผตาดีตาลาย <laughs> อันนี้เห็ดอีหยังวะนี่ เดี๋ยว
กำลังย่าง
โมแมนเห็ดปวก <laughs> ฮะ
สวย
เนี่ย เอาออกมาเบิ่งเบิ่ง
เอาเสียม
โมแมนดอก
ใส่เห็ดปวกขามสีเหนียว
นี่ไหม นี่เห็ดอีหยัง
โอ้ยจักบ่แมน
อืม
มันเหนียว
เห็ดอีหยังก็เบิ่งดีๆเด้อพี่น้อง
ถ้าบ่ฮู้จักเราก็บ่เอา
คันคันเฮาบ่ฮู้คันเฮาบ่ฮู้เฮาก็ เฮาบ่มั่นใจนี่เฮาก็อย่าเอาครับพี่น้อง เพราะว่าเห็ดเบื่อก็หลายนะครับ กินแล้วก็เบื่อ เบิ่งให้ดีให้ให้ฮู้นะครับ ให้ฮู้ชนิดของเห็ดว่าเห็ดใดกินได้กินบ่ได้นะครับ นี่ครับธรรมชาติอีหลีครับพี่น้อง
เฮ็ดไข่ก็
พูนพูนหาไปทั้งพูน
พ่อเฮ็ดไข่เนาะ
นี่เป็นป่า คนก็หาอยู่เมดมือเด้ครับนี่ หาเมดมือแต่เช้าฮอดค่ำมับ แล้วแต่ว่าผู้ใดดวงดี ไผดวงดีนี่ลังเทือเฮาก็สิกวดแปลงซี่ล่ะครับพี่น้อง กวดแปลงซี่ พอลังเทือเพิ่นกำลังเป็นไข่เป็นหยังขึ้นมานะครับ นี่พี่น้อง หกมองนี่หกเดี๋ยวไปทางอื่นดีกว่านะครับ นี่พี่น้องเฮากับบุกป่าเฮ้ย นี่นี่นี่เห็ดอีหยัง
ไหนเฮ็ดขี้กระเดือนบ่
<laughs> เห็ดขี้กระเดือน
เออเนี่ยน่ะเขาหาไปใหม่ๆกินบ่ได้
นี่เขาเอิ้นเห็ดขี้กระเดือนพี่น้องกินได้คือกัน นี่ครับ คันดอกดอกงามๆก็เอาได้ครับพี่น้องแบบนี้ นี่
คนเขามาเลย
เห็ดขี้กระเดือน นี่พี่น้อง
โอ้ยจักเขาเอาไปใหม่ๆเอาเบิดแล้วนี่เอาเฮ็ดไข่ใหม่ๆเลย
นี่ก็มีแต่เห็ดขี้กระเดือนนี่ นี่เห็ดขี้กระเดือน นี่เฒ่าแล้วครับ อ่ะก็ปล่อยให้เพิ่นไว้เฮ็ดเชื้อต่อไป เป็นหมู่เลยพุ่น พุ่นเฒ่าหมดแล้วครับพี่น้อง นี่โคกธรรมชาติก็สิมีเห็ดสารพัดชนิดนะครับ นี่ธรรมชาตินี่เห็ดขาวดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดขาว นี่ก็แกงแซ่บคือกันนะครับ อ่ะเห็ดขาวดอกหนึ่ง เอาไปล้างเติมใส่กัน อ่านี่พี่น้อง เอาก็พ่อแกงเหรอตัวนี้
ก็พ่อแกงเลยอยากเมื่อล่ะ ย่างไปก็
<laughs> หาอีกก้อนพี่น้อง
ย่างบ่ได้
เห็ดเผาะได้ยินข่าวว่าเห็ดเผาะออก
มันเฒ่าเห็นหลายอยู่แต่มันเฒ่า
นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาเห็ดเผาะต่อ นี่ครับพี่น้อง เอ้าพี่น้อง เห็ดบวกเห็ดบวก นี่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 ลุงจักพ่อเห็ดบวกอีกแล้ว เอ้ยพี่น้อง ใส่ใส่ขุดขึ้นเบิ้ง
เดี๋ยว
เบิดนี่พี่น้อง ถือคากขาดอันนึง
เอาเสียมนี่
<laughs> นี่นี่นี่พี่น้อง พุ่นอีกพุ่นอีกดอกนึงจุดปุดจิตปิดอยู่ โอ้เห็ดปวกมาออกจังซี่พี่น้องนี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเห็ดปวกนี่ต้องขุดลงเลิกๆนะครับ หากเพิ่นอยู่เลิก หากเพิ่นสีหญ้าว่าลาบ นี่พี่น้อง เบิ่งย้วยเลยจืดขาดวะ พุ่นโอ้พี่น้อง <laughs> นี่เขาเอิ้นเห็ดปวก นะครับหรือเห็ดโคนครับ อันนี้ก็ออกตามธรรมชาติเลยพี่น้องนี่ นี่โอ้มีจักดอกเนาะนี่ โอ้เห็นอยู่สามสี่ดอกครับพี่น้อง โอ้นี่นี่นี่เห็ดธรรมชาติครับ เห็ดโคนธรรมชาติเลยครับพี่น้อง นี่ เฮาก็สิดึงดึงขึ้นแบบนี้ ชาบโอ้ยังแน่นอยู่ หากเพิ่นอยู่เลิกนะครับต้องต้องขุดเอาครับพี่น้อง ทุนโอ้หากขาดเลยครับตัวนี้ ก็บ่เป็นหยังเฮาเอาไว้ให้เพิ่นเฮ็ดเชื้อต่อไป <laughs> พ่อเห็ดปวกสี่ดอกครับพี่น้องนี่ นี่เห็ดปวก
เบิดเท่านั้นแหละบ่มีโม
เออบ่มีหมู่ปกตินี่เพิ่นสิขึ้นเป็นหมู่ซาบลาบเด้ครับเลาะนี่ คักอีหลีพี่น้อง <laughs> นี่ผู้ใดได้เห็ดปวกนี่ถือว่าโชคดีคักเด้นี่นี่ เห็นว่าได้สี่ดอกพี่น้อง ไปะเดี๋ยวเฮาก็หาไปเรื่อยๆ
เจ้า นี่
ใส่ โอ้หาบ่หมด
นี่แม่นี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 ่
ใส่พี่น้อง
นี่
เออเอาเอาขุดขุดขุด
นี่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 เบิ่งแน่นี่
หาบ่หมด <laughs> นี่ครับเมื่อกี้เมื่อกี้วนมาหมองเก่าพี่น้อง เพราะว่าหาบ่หมดเนี่ยเห็ดปวกเด้อมันสิออกเป็นหมู่แล้วก็คันเฮาเห็นเฮาก็ต้องเปิดหาเอาพี่น้อง
คนเล็กเลย
เฮาก็ต้องเปิด เปิดหาเอาแล้วก็
นี่ดอกหนึ่ง
เออพุ่นน่ะขามันเบิ่งพี่น้องเป็นคืบเลยใช่อีก
นี่
พุ่น <laughs> มันสิออกเป็นหมู่
กำลังออก
ลุงจักหาบ่หมดพี่น้องนั่นนั่น
แค่นั้นล่ะ
ลุงจักหาบ่หมด
มองนี่
เฮาต้องเปิดหาลางคนนี่เขาขุดหาจนสะไปเรื่อยเลยครับนี่นี่ดอกหนึ่งเห็นบ่นี่นี่ดอกหนึ่งเห็นบ่พี่น้องนี่มองปลายมีดมันอยู่เลิกครับหากเพิ่นยาวพุ่นพี่น้องเออพุ่นอีกดอกหนึ่งแสดงว่าเป็นหมู่อยู่ครับหมองนี่แต่ลุงจักหาบ่หมดพุ่น
อืม เลิกเด้นี่
อยู่เลิกครับ
มันเป็นโพรงอยู่ทางล่าง
เป็นปวกเป็นจอมปลวกอีกพุ่นเอ้ยดอกนี่พี่น้อง
แต่แต่นี่ยังขาด
<laughs> บ่ทันสุดอยู่พุ่นอะพี่น้องบัดนี้หาดีๆนี่ครับพี่น้องหลังจากเข้าเปิดหาอีกรอบนึงปรากฏว่าพ่ออีกครับนี่พุ่นน่ะนี่เห็ดปวก
นี่นี่
นี่อีกพี่น้องนี่อีกเปิดหาดีๆนี่
เพิ่นเพิ่น
เพิ่นสิ
เพิ่นก็
ฝังสิถมดินอยู่แบบนี้แหละครับนี่เบิ้งพี่น้องพุ่นพุ่นนี่ดอกดอกนี่สองดอกนี่เพิ่นสิกลมกลืนไปกับธรรมชาติดินนี่
เพิ่นกำลังพ่น อาจจะคุดที่ไทย
เบิ้งให้ดีเด้อพี่น้องต้องขุดลงเลิกๆนะครับเดี๋ยวลุงจักรสิขุดลงเลิกๆนี่ง่ายขึ้นมาแบบนี้พี่น้อง
อู้สามดอกเลยเหรอ
นั่นมีสามดอกเลยเออ
อู้
พุ่นพี่น้องเบิ้ง
อู้
ชวบโอ้ยพุ่นครับหากเพิ่นยาวเป็นฝ่ามือเลยพี่น้องเห็ดปวกนี่เอาลงเลิกๆ
เป็นมันเป็นโพรงโพรงปวกว่ะนี่นี่นี่
ก็เป็นโพรงอยู่ข้างล่างนะครับเป็นโพรงปวก
นี่ขาขาหยังนี่
นี่พี่น้องเบิ้งพุ่นโอ
นี่ ดอ้กดอกดอกน้อยเพิ่น
นี่ห้อยแมงเจาะก็มีครับพี่น้องนี่ นี่ครับเขาก็ซวกเอาเลิกๆจังสิ
เห็ดอะไรเนี่ย เชื่อมันสิมันไข่อหย่าง
นี่ ก็ดึงขึ้นแบบนี้ค่อยๆดึงครับพี่น้อง ป๊าดดอกนี่พี่น้องพุ่นปะนั่นก็ยัง <laughs> พุ่นครับยาวอาลาดเลย นั่น กวดเบิ้งดีๆก็พ่ออีกพี่น้องพุ่น
ได้แกงเลยแบบนี้
เห็นบ่ ได้แกงเห็ดโคน
จิ้มดอกนี้นะ
นี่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 
จิ้มนี่
นี่เห็นว่าน่ะ พุ่นพุ่นแห้งเปิดแห้งเห็นพี่น้อง <laughs> นี่อีกสองดอก นี่หาเห็ดบวกอย่าใจห้อนเด้อครับ ให้หาดีๆพี่น้อง ขุดหาดีๆ เชื่อเพิ่นอยู่ข้างล่างครับเดี๋ยวเพิ่นก็เกิดขึ้นมาอีกคือเก่าหั่นละ เพราะว่าข้างล่างเป็นโพง นี่ เบิ่งลุงจักสิดึงให้เบิ่งพุ่นโอ้พี่น้อง อึบพุ่นน่ะโอ้ย นี่หมันๆครับมื้อนี้ <laughs> อ่ะใส่กระตาไว้
ขนาดนั้นนะยังขาดเนาะ
เออ ม่วนหลายม่วนหลายพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็หามาได้เห็ด เห็ดบวกนะครับได้เห็ดบวกเห็ดระโงกครับพี่น้อง แต่บัดนี้เห็นเห็ดเผาะอยู่หมู่หนึ่ง <laughs> นี่เห็ดเผาะเพิ่นก็สิอยู่อยู่น้ำดินจังซี่ครับพี่น้องเห็นว่า เฮาก็กวดกวดเบิ่งนะครับนี่นี่พี่น้องเห็นว่าเห็ดเผาะ เห็ดเผาะก็ออกนี่ดอกเถาเพิ่น
ก็ได้ดอกนุ่มเด้
นี่เห็นว่าพี่น้อง นี่แตกพญาอยู่นะครับ เราต้องกวดหาเบิ่งดีๆเด้อครับเห็ดเผาะนี่ นี่คักอีหลี <laughs> หาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง การเข้าโคกหาเก็บเห็ดนี่ก็ คันหลงกันก็สิเอิ้นหากัน ไปทางใดล่ะน้อผู้หนึ่ง วู้ นั่น <laughs> พุ่นเสียงตอบอยู่ทางพุ่นพี่น้อง ป้าเข้านำไปบัดนี้ เป็นได้ นั่น ลังเทือนี่ตัวเฮาเด้พี่น้องอย่ามาเด้อทางนี้เพิ่นว่า <laughs> ตัวเฮาไว้ย่านเฮาไปญาติ พุ่นย่างอยู่พุ่น นี่เขาป่าเขาดง ขันหลงก็เอิ้นลัดหากันเอาครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปต่อเฮา <laughs> นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาสมหวนสมควรแล้ว <laughs> นี่เฮาได้เห็ดหลายอย่างนะครับ มีทั้งเห็ดระโงกเห็ดเผาะ เห็ดปวกก็ได้ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ พออยู่พอกินแล้วล่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ